เกม One Piece Treasure Cruise ครับ Mr.K วันนี้ครับ skill ของ 6 ดาวใหม่ 2 ตัวครับได้มานะครับก็คือเป็นเนโกะมามูชิ 6 ดาวครับร่างของชูรอนนะครับแล้วก็ อินุอาราชิครับของร่างของชูรอนนะครับมานะครับซึ่ง 2 คนนี้ 2 ตัวนะครับผมคิดว่านะภาพ art เนี่ยโอ้โหดูสวยงามครับคือ art ที่มันสวยงามเพราะสีสันครับคือสีสันของร่างของชูรอนเนี่ย มันแตกต่างกับร่างปกติไงเลยทำให้เรารู้สึกว่ามันดูแปลกตานะครับดูแปลกตาดูสวยงามนะครับ อินุอาราชิแล้วก็เนโกะมามูชิเนาะ เราไปดู skill กันเลยครับ skill ของ2ตัวนี้ครับขอบอกก่อนนะครับว่า2ตัวนี้นั้น skill ค่อนข้างจะคล้ายกันมากๆนะครับ เหมือนลุงบันไดเขาทำออกแบบมาเพื่อให้เราเล่น2ตัวนะครับพร้อมกัน ทั้งในโหมดของด่านธรรมดาและในโหมดของ PVP นะครับ เขาทำมาเพื่อให้เราเล่นคู่กันนะครับ skill ครับเราจะไปเริ่มกันจากอินุอาราชินะครับก็กัปตันก็คือตัวเองไม่ตายเต็ม max ครับพอเริ่มเกมลูกเรือไม่ตายไวขึ้น2 turn และเมื่อเจอศัตรูกลุ่ม3ครับเวลาของไม่ตายทั้งหมดก็จะไวขึ้นอีก5 turn นะครับก็เป็นตัวละครที่ ทำให้ตัวเองและลูกเรือครับเวลาของไม่ตายค่อนข้างจะไวขึ้นเยอะนะครับก็2 turn 5 turn เนาะเยอะนะครับ แล้วก็10 turn แรกครับ skill ของกัปตันเนี่ยจะนับเป็น10 turn แรกกับเมื่อผ่านไป10 turn นะครับ10 turn แรกครับก็คือจะเพิ่มโจมตีให้กับหมัดดาบลูกศรปืน4เท่าและก็สีแดงเขียวฟ้า 1.2 เท่าถ้าหากเป็นสายและสีตรงกับที่บอกมาอย่างเช่น เป็นสายหมัดสีแดงอะไรอย่างนี้ก็จะเพิ่มโจมตีให้ไปถึง5เท่านะครับถ้าหากตรงแค่สายเพิ่มแค่4เท่าตรงแค่สีเพิ่มให้แค่ 1.25 เท่าถ้าหากตรงทั้งคู่เพิ่มให้กลายเป็น5เท่านะครับ แล้วก็ทำให้แก้วตรงสีออกบ่อยขึ้นถ้าหากมีเลือด 50% ขึ้นไปการตีธรรมดาทั้งหมดครับตัวเองและลูกเรือครับก็จะตีแบบทะลุเกราะป้องกันนะครับ ซึ่งการโจมตีทะลุเกราะป้องกันนั้นก็จะเหมือนกับน้องต่ายครับ น้องต่าย6ดาวหรือ6ดาวบวกนะเหมือนกันเลยครับก็เป็นตัวละครที่ skill คล้ายน้องต่ายนะครับก็ตีทะลุเกราะได้เนาะแต่ก็ถือว่าค่อนข้างจะดีนะครับ แล้วพอผ่านไป10 turn ครับผลของการตีทะลุเกราะและการออกแก้วตรงสีออกบ่อยขึ้นนั้นก็จะหายไปนะครับ ก็ กัปตันเหรอ10 turn แรกเนี่ยจะเก่งมากๆนะครับเพราะ10 turn แรกเนี่ยตีทะลุเกราะแก้วตรงสีออกบ่อยขึ้นแต่พอเป็น10 turn ท้ายเนี่ย มันก็แรงอยู่แหละมันแรงอยู่แต่ปัญหาก็คือ10 turn ท้ายนั้นก็จะไม่ตีทะลุเกราะแล้วนะครับก็จะเก่งมากๆก็คือ10 turn แรกเนาะ ไม้ตายก็คือจะลดเวลาของไม้ตายทั้งหมดลงไป2 turn นะครับแล้วก็จะ buff โจมตีให้หมัดดาบลูกศรปืนนะครับก็ 2.5 เท่า1 turn ถ้าหากกด Perfect ครบ2ครั้ง turn ต่อไปก็จะ buff เอฟเฟกต์แก้วให้กับแดงเขียวฟ้า 2.5 เท่า1 turn นะครับลูกเรือก็คือการโดนการเพิ่ม turn 5 turn นะครับ skill ไม้ตายนั้นก็จะเป็นการ buff ทั้งโจมตีและก็เอฟเฟกต์แก้วแต่ buff โจมตีเอฟเฟกต์แก้วนั้นมันจะแยกออกจากกัน buff โจมตีให้กับสาย buff เอฟเฟกต์แก้วให้กับสีเนาะ หมายความว่าการจัดทีมหรือการเอาไปเล่นนั้น ในทีมควรจะเป็นสายและสีที่ตรงกับอินุอาราชินะครับก็คือต้องเป็นสาย หมัดดาบลูกศรปืน และก็ต้องเป็นสีแดงเขียวฟ้าเท่านั้นนะครับถึงจะเพิ่มให้ครบถ้วนเนาะ การจัดทีมค่อนข้างจะจำกัดสักนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็อินุครับอินุอาราชินั้นเป็นตัวละครของ super class สีเขียวนะครับเป็นสายหมัดนะครับ นี่คือตัวละครสีเขียว super class สายหมัดนะครับ skill ของ super class เงื่อนไขก็คือจะต้องมีเนโกะมามูชิอยู่ในทีม หรือผ่านไป10 turn นะครับ skill ก็คือทำ damage 100 เท่าแบบทะลุเกราะป้องกันใส่ทั้งหมดนะครับแล้วก็ไม้ตายของสายธงลูกศรหมัดปืนนะครับก็จะไวขึ้น1 turn แล้วก็หมัดก็จะกลายเป็นซุปเปอร์หมัดนะครับ พอกลายเป็นซุปเปอร์หมัดปุ๊บ damage ก็จะเพิ่มขึ้นไปอีก 1.5 เท่านะครับ skill ของในโหมด PVP ก็คือ buff ให้กับสีเขียวนะครับก็เป็นตัวละคร PVP สายสีเขียวนะ สีเขียวโจมตีป้องกัน 20 วิ buff counter อีก 25 วินะครับแล้วก็ถ้าหากมีเนโกะมามูชิอยู่ในทีมก็ทำ damage ใส่สีฟ้าเพิ่มเติมอีก3ตัว2เท่านะครับ ติดตัวก็คือสีเขียวเพิ่มเลือดเพิ่มโจมตีถ้าหากมีเนโกะมามูชิอยู่ในทีมก็จะเพิ่มโจมตีอีกครั้งนะครับ ก็เป็นตัวละครที่ถ้าหากคุณจะเล่น ทั้งในการลงด่านหรือทั้งในการลงเล่นของ PVP ก็ตาม ควรจะมีเนโกะมามูชิอยู่ด้วยครับถ้าหากมีมันจะเก่งขึ้นนะ ก็เป็นตัวละครที่ทำมาเพื่อเอามาเป็นคู่หูกันเนาะส่วนการเล่นกับตรงกัปตันเหรอ กัปตัน มันก็เป็นการจัดทีมที่ค่อนข้างจะจำกัดสักนิดหนึ่งเนาะไม่นิดอ่ะก็เยอะเนาะ เพราะต้องเป็นสายและสีที่ตรงกับมันถึงจะเพิ่มเยอะเนาะ คือต้องเป็นหมัด สายหมัดที่เป็นแดงเขียวฟ้าเท่านั้นหรือดาบที่เป็นแดงเขียวฟ้าเท่านั้นเนาะถึงจะเพิ่มสูงสุดนะครับ ต่อไปก็คือ skill ของเนโกะมามูชินะครับ skill กัปตันของเนโกะและก็อินุ เหมือนกันครับ ข้อแตกต่างก็คือ อินุเพิ่มให้กับสาย4เท่าเนโกะสี4เท่าอินุสี 1.25 เท่าเนโกะสาย 1.25 เท่าคือ skill กัปตันเนี่ย มันจะสลับกันแค่สายและสีเนาะ แต่การจัดทีมโดยรวมครับยังไงยังไงครับมันก็ต้องเป็นสายและสีที่มันบอกมาเนาะก็คือเป็นแดงเขียวฟ้าสายดาบหมัด ลูกศรปืนนะครับก็ หมัดดาบลูกศรปืนโอเค เท่านี้เนาะยังไงมันต้องคือจัดทีมมันต้องจำกัดแค่นี้แหละทั้งเนโกะแล้วก็อินุนะครับ skill เหมือนกันเลย <laughs> คือมันเป็นคู่หูที่ทำ skill มาได้เหมือนกันมากๆนะครับ แล้วก็อ่ะ ให้ดูก่อนครับ อ่านก่อนนะเหมือนกันเลยนะทะลุเกราะได้ก็ต้องสีออกบ่อยขึ้นเนาะ10 turn แรก10 turn ท้ายเวลาไม่ตายไวขึ้นทุกอย่างก็คือเหมือนกันนะครับ ไม่ตาย ไม่ตายก็เหมือนกันครับไม่ตายนั้นจะแตกต่างกันตรงที่ว่าเนโกะมามูชิจะ buff เอฟเฟกต์แก้วก่อนนะครับอินุ buff โจมตีก่อน แล้วก็มาถึง buff เอฟเฟกต์แก้วที่หลังส่วนเนโกะก็คือ buff เอฟเฟกต์ก่อน buff โจมตีที่หลังเนาะ จะแตกต่างกันเท่านี้ครับความแรงเท่ากันนะครับ ก็เหมือนกันเลยอ่ะ <laughs> คือผมไม่ต้องอธิบายเพิ่มเติมครับมันคือตัวละครที่เหมือนกันมากๆครับแค่เปลี่ยนสายเปลี่ยนสี เปลี่ยน buff โจมตีเอฟเฟกต์แก้วเท่านั้นเนาะ ส่วนเงื่อนไขของ super type ครับเนโกะมามูชิก็คือเป็น super type สีเขียวนะครับ สีเขียวเงื่อนไขก็คือจะต้องมีอินุอาราชิอยู่ในทีมหรือผ่านไป10 turn นะครับ skill ก็คือทำ damage 100 เท่าแบบทะลุเกราะป้องกันเหมือนกันเลย แล้วก็เวลาของไม้ตายของสีแดงเขียวฟ้าไวขึ้น1 turn คล้ายกันเลยแล้วก็เขียวกลายเป็นซุปเปอร์เขียวเนาะ ก็โคตรเหมือนกันเลย <laughs> โคตรเหมือนกันนะครับ แล้วก็ skill ของในโหมด PVP เนโกะก็คือทำ damage 3.5 เท่า ระยะกว้างอันนี้แรงนะครับถ้าหากมีอินุอาราชิจะทำ damage อีก 3,500 ใส่สีฟ้า3ตัว คือต้องมีอินุอยู่ในทีมนะ แล้วก็ติดตัวครับติดตัวก็คือเพิ่มความเร็วคิโจมตีถ้าหากมีอินุในทีมเพิ่มโจมตีอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ อินุอาราชิเนโกะมามูชิ มันคือตัวละครที่ออกแบบมาเพื่อให้เล่นพร้อมกัน เล่นคู่กันเหมือนคิงและควีน แต่ผมคิดว่าคิงและควีนนั้น มันยังพอจะแยกกันได้อยู่คือมันแยกกันได้ แต่เนโกะกับอินุเนี่ยมันแยกกันไม่ได้ครับเหมือนมันทำมาเป็นตัวคู่ แต่เป็นตัวคู่ที่มา2ตัวเข้าใจไหมคือมันบังคับว่า คุณต้องเล่นอินุและคุณต้องมีเนโกะด้วยคุณถึงจะเก่งโคตรๆอ่ะเหมือนมันบังคับประมาณเนี้ย <laughs> มันเป็นตัวละครคู่ที่เป็นคู่แยกเนาะไม่ใช่คู่แท้ครับมันคือคู่แยกออกจากกันนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ skill ของ super type และก็ super class super class ของอินุเป็น super class ของสายหมัด แล้วก็เนโกะก็เป็น super class ของสีเขียวซึ่ง super class และก็ super type นั้น สามารถใช้พร้อมกันได้ครับ อันนี้คือเป็นจุดหนึ่งที่บางคนไม่รู้นะครับ อย่างเช่นอินุกด skill super class ไป เนโกะกด skill super type ไป มันไม่ทับกันนะครับไม่ทับกันนะ มันนับรวมกันนะครับ damage ก็จะแรงขึ้นเนาะสายหมัดสีเขียวเนี่ยก็จะแรงขึ้นมากๆนะครับ ก็ตัวละครทำออกแบบมาได้แบบ <sighs> คู่อ่ะมันเก่งไหม เก่งนะ แรงนะครับแรง buff ดีทะลุเกราะได้คือตัวละครที่สามารถตีทะลุเกราะได้ตอนนี้จริงๆก็จะมีแค่ หนวดดำเขียวร่างเก่าซึ่งอันนั้นค่อนข้างจะกากแล้ว น้องตาย6ดาว6ดาวบวกน้องตายก็ถือว่ากลางๆเนาะแล้วก็2ตัวใหม่ครับ เนโกะอินุซึ่ง2ตัวนี้คือตัวละครที่สามารถตีทะลุเกราะได้ที่เก่งที่สุดในตอนนี้เนาะ ก็ถือว่า ค่อนข้างน่าสนใจนะครับเก่งน่าสนใจนะแต่ถ้าหากต้องการให้มันเก่งมากๆอ่ะ ต้องมา2คน ทั้งอินุและก็เนโกะเนาะมันคือตัวละครคู่ซึ่งเป็นคู่แบบแยกออกจากกันนะครับ ก็น่าได้อยู่นะคือภาพมันสวยอ่ะความสวยงามเนี่ยค่อนข้างจะดูสวยงามนะครับ สวยมากๆนะ ก็น่าจะได้ ล่อตาล่อใจหลายคนอยู่ใช่ไหมล่ะเพราะมันดูเท่ดูสวยงามครับ ส่วนการเล่นเนี่ยผมมองว่า มันไม่เหมาะกับผู้เล่นใหม่ ผู้เล่นใหม่ที่ตัวน้อยอ่ะ ที่ยังจัดทีมไม่เก่งอ่ะสองตัวนี้ถือว่าไม่เหมาะมากๆนะครับ เพราะการเล่นคุณต้องเล่นไวนี่คือตัวละครสายเล่นไวนะครับคือต้องจบให้ได้ภายใน10 turn แรกมันจะเก่งมากๆ10 turn แรกโคตรเก่งครับมันคือตัวละครที่เล่นค่อนข้างจะไวต้องเล่นไวจัดทีมก็ต้อง จำกัดสีและก็สายเนาะแดงเขียวฟ้าหมัดดาบลูกศรปืนนะครับมันต้อง จำกัดสายประมาณนี้เนาะ การที่ผู้เล่นใหม่จัดทีมอาจจะยากหน่อยหนึ่งเนาะแต่ถ้าหากจัดทีมได้ ถ้าหากมีครบทั้งคู่เลยมันจะเก่งมากๆนะครับ แล้วผมมองว่านะครับ ทีม PVP เนี่ยสายสีเขียวเนี่ยเก่งขึ้นเยอะนะ ถ้าหากคุณมีทั้งเนโกะทั้งอินุเนี่ยในทีมของ PVP เนี่ย ผมมองว่าทีมเขียวเนี่ย เก่งขึ้นนะ เก่งขึ้นเยอะมากๆนะครับคือ damage แรง buff เยอะด้วยทั้ง cri ทั้งโจมตีทั้งเลือดอะไรอย่างเงี้ยคือ buff เยอะมากๆครับก็เป็นตัวละครที่ PVP สีเขียวเนี่ย ดีมากๆถ้ามีคู่กันนะครับถ้ามีคู่กันนะจะดีโคตรๆเลยครับ skill ตัวใหม่การ รีวิวนิดนึง ก็ประมาณนี้เนาะก็เป็นตัวใหม่ที่ค่อนข้างจะดู เล่นยากนิดนึงแล้วก็ดูภาพสวยงามมากๆครับแต่มันเก่งอยู่นะ กดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ที่กันไหมฮะสวัสดีครับ